ดีทุกคนมาลุ้นกล่องกับป้านาถอีกนะคะ ป้านาถพาลุ้นทุกวันเลยเนาะ อ่ะมาลุ้นว่ากล่องนี้มีอะไร แกะด้านก้นกล่องอีกแล้วนะคะ หนักอยู่ค่ะเห็นไหมคะ มี จดหมายน้อยเขาอยู่ปากกล่องนะแต่ป้านาถก็แกะก้นกล่องจดหมายจึงไปอยู่ข้างล่างนะคะมีก้อนลูกนิมิตหนึ่งก้อน หนักๆจดหมายไม่ยอมออก เนี่ยค่ะจดหมาย ได้แล้วได้แล้วนะคะมาชมกัน <coughs> มาลุ้นกันค่ะ อุ้ย นี่เลยนะคะยอดนะคะ5730เจ้านี้นะคะเขาใจมากเลยใจตรงไหนรู้ไหมคะเขาส่งของมาให้ป้านาถครั้งหนึ่งเนี่ยเขามา2กล่องนะคะกล่องละ 5,000 กว่ากล่องละ 4,000 กว่า2กล่องนี่เป็นหมื่นนะคะรวมกันก็ได้หมื่น เขา ส่งมาก่อนอันนี้ป้านาถต้องให้ส่งก่อนอยู่แล้วนะคะส่งก่อนแล้ว ของถึงโอนตัง ของหลักหมื่นกล้าส่งมาก่อนนี่ถือว่าวัดใจสุดๆถือว่า ได้ใจไปเลยนะคะกล้ามากแต่อย่านะคะ ประมาณว่าอย่ายื่นดาบให้โจรนะคะเดี๋ยวเกิด ป้านาถเป็นโจรขึ้นมา จะ พลอย เดือดร้อนก็เป็นหมดนะคะดูสิ โอเค ได้แล้วดูนะคะหุย10 บาท10 บาท39ทุกคน100เหรียญนี่มาแล้ว10 บาทปี39นะคะได้แล้ว100เหรียญอันนี้10 บาท36ปีที่ต้องการนะคะเนี่ยค่ะป้านาถ เขาอ่ะน่ารักมากเลยป้านาถอยากได้อะไรนะคะอยากได้เหรียญพศไหนบอกนะคะ35 100เหรียญดูสิ บอกเขานะคะทันทีเขาหาให้นะคะเนี่ย10 บาท52ดูสิที่เรียกว่าหายากยากนะคะเขาก็มีมาให้ป้านาถ60เหรียญ10 บาทปี39นะคะเกินร้อยนะคะอันนี้100อันนี้50เหรียญ150นะคะมา10 บาท35เนื้อเกินร้อย ดูสิอันนี้100อันนี้50เหรียญ150อันนี้จะเป็น44 43คือนะคะมี บางท่านนะคะที่ติดตามที่ ดูช่อง YouTube ป้านาถนะคะ แล้ว ส่งข้อความมานะคะจะส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะเขาจะมีแต่เฉพาะปี ท้ายๆอะค่ะปีไม่ใช่ปี4142นะคะไม่ใช่4142 34ค่ะเป็นปีท้ายๆ เขาส่งมาถามนะคะป้านาถก็บอกไปว่าไม่รับเขาบอกว่าเห็นป้านาถ รีวิวอยู่ว่าป้านาถรับซื้อคืออย่างนี้นะคะชี้แจง ท่านที่ส่งเหรียญปีท้ายๆมาเนี่ยเขาส่งตัวหลักมาค่ะมีตัวหลักด้วยและเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ป้านาถต้องการป้านาถจะแจ้งเขาไปว่าป้านาถต้องการปีนี่นี่นี่เท่านี้เท่านี้จำนวนออเดอร์มาค่ะเรื่องคือมีออเดอร์นะคะมีลูกค้าสั่งป้านาถเขาสั่ง39 1,000 เหรียญ35 1,000 เหรียญ36 1,000 เหรียญแล้วป้านาถแจ้งท่านนี้ไปนะคะเขาหามานะคะเนี่ยเห็นไหมคะของเขาเจ้าเดียวเนี่ยเขาเอามาเต็มร้อยอย่างนี้นะคะเอามาเต็มร้อยก็คือจบในที่เดียวอะค่ะ นะคะถ้าอย่างบางท่านอะ ส่งได้นะคะป้านาถก็รับแต่ของท่านจะมาแบบ2 เหรียญ3 เหรียญซึ่งป้านาถรวบรวม ไม่ไหวอะค่ะต้องรวบรวมและต้องเช็คบางครั้งมาก็เหรียญใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วต้องมาเช็คทุกเหรียญ ค่ะอันนี้คือให้เขาเช็คมาเรียบร้อยแล้วคุยกันแล้วนะคะเหรียญบุบเหรียญบิ่นไม่เอา ชำรุดไม่เอาตีคืนหมดค่ะก็เป็นอะไรที่ การันตีกันเรียบร้อยอะนะคะว่าถ้าเหรียญเสียไม่เอานะตีคืน เขาก็ต้องระวังละเพื่อที่จะไม่ให้เสียค่าส่ง ไม่ให้ตีคืนไปให้เสียเวลาใช่ไหมคะเขาก็ต้องระวัง ค่ะอันนี้ถุง10 บาทโอเคใช้ได้เลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ถุง10 บาท อันนี้ถุงต้องไปเปลี่ยน ถุง 1 บาทโอเคอันนี้ถุง10 บาทไม่ต้องเปลี่ยนถุง10 บาทค่ะถุง10 บาทเขาจะสีแบบนี้เนี่ยค่ะเขาแพ็คมาเรียบร้อยเป็นถุงนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะป้านาก็คือแจ้งเขาไปว่าอยากได้อะไรเขาก็ส่งมาให้ป้านาครบเลยนะคะไม่ที่ป้านาบอกไม่รับนะคะหลายท่านถามป้านาว่ารับไหมคือเขามีอยู่เหรียญหรือ2 เหรียญนี้ค่ะ เขาสรุปแล้วคือไม่คุ้มค่าส่งอ่ะบอกเลยนะคะไม่คุ้มค่าส่งค่ะส่งทีต้องอย่างนี้นะคะเนี่ยเพราะส่วนต่างไม่เยอะค่ะ ส่วนต่างบางเหรียญ1 บาทบางเหรียญ2 บาทเนี่ย100 เหรียญก็จะได้100 บาทใช่ไหมคะ ถ้าท่านส่งมา50 เหรียญถ้าส่วนต่างบางพศนะคะส่วนต่าง1 บาท ส่งมา50 เหรียญได้ส่วนต่าง50 บาทค่าส่งค่าแพ็ค ค่าเดินทางไป ส่ง คือท่านหมดแล้วอะค่ะนะคะป้านาเข้าใจนะคะป้านาก็อยากรับแต่ดูแล้ว ท่านจะ ขาดทุนนะคะท่านคิดว่าท่าน ขายได้ในราคา11 บาทคิดว่าได้บาท100 เหรียญได้100 บาทนะคะคิดรวมแบบนั้นแต่มาคิดถึงค่าใช้จ่ายนะคะเสียเวลากับการคัดเหรียญเก็บ เสียเวลากับการแพ็ค ไปส่งใช่ไหมคะ100 บาทต่อครั้ง ไม่คุ้มกับการนี้นะคะ ถ้าอย่างท่านมีเหรียญหลักที่ป้านาถบอกอะ่ะแล้วส่งเหรียญรองมาด้วยอะ่ะโอเคคุ้มแน่นอน อย่างเหรียญหลักกรณีเช่นเหรียญ10 บาทปี 2541 ใช่ไหมคะป้านาถรับ 100 บาทค่ะ2เหรียญได้200 บาทละเนี่ยค่ะ มี41 2เหรียญเหรียญอื่นๆปนมาป้านาถไม่ว่าเลยรับหมดค่ะเพราะถือว่าถัวเฉลี่ยกันท่านได้41มาคุ้มค่ะคุ้มกับการ ส่งในครั้งหนึ่งนะคะหรือไม่ก็เหรียญ5 บาทปี46นะคะป้านาถรับ400 บาทค่ะส่ง5 บาทมาเหรียญหนึ่งแล้วก็ส่งเหรียญอื่นๆมาแบบเนี้ยคุ้มค่ะ นะคะแต่ถ้าท่านจะส่งเหรียญที่ป้านาถบางเหรียญที่ป้านาถรับ11 บาทอย่างเงี้ยส่งมาอย่างเดียว ท่านเสียเปรียบนะคะท่านขาดทุนค่ะท่านไม่ได้กำไรนะคะเห็นว่าได้บาทหนึ่ง100 เหรียญก็ได้100 บาทนะคะแต่ถ้าคิด ละเอียดแล้วนะคะท่านจะไม่มีกำไรอะค่ะค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าเสียเวลาคิดแล้วไม่สนุกอะนะต้องเยอะๆอะค่ะจำนวนเยอะเหรียญหมุนเวียนนะคะเพราะว่ายังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนหาได้ทั่วไปนะคะเอา ตรงนี้เลยนะคะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญ5 บาทปี41ค่ะ เน้นย้ำเลยนะคะรับ5 บาทปี41 100 บาทขออภัยค่ะ10 บาทค่ะรับเหรียญ10 บาทปี41นะคะในราคา100 บาทเหรียญ10 บาทปี34ในราคา30 บาทเหรียญ10 บาทปี42ในราคา30 บาทค่ะนอกนั้นจะยังไม่รับค่ะเพราะว่าเนี่ยได้ออเดอร์นี้ก็ครบแล้วนะคะครบแล้ว เขายังส่งมาไม่หมดค่ะนะคะเดี๋ยว จะบอกว่าจบแล้วทำไมมีรีวิวอีกคือเขาแจ้งยอดมาแล้วค่ะแจ้งยอดมาแล้วแต่ยังส่งมาไม่ถึงนะคะ ตามนี้นะเดี๋ยวถ้าป้านาถรับ เพิ่มนะคะมีออเดอร์มาป้านาถจะแจ้งในคลิป ป้านาถจะเปิดเผยชัดเจนค่ะ เต็มก็คือเต็มรับเพิ่มก็คือรับเพิ่มนะคะป้านาถไม่ เวอร์ไม่เยินเยอะนะคะว่ารับราคาเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะคือรับเหรียญละ12 บาทก็คือ12 บาทนะคะเนี่ยค่ะ39เนี่ยรับเหรียญละ12 บาท35 52เนี่ยค่ะรับเหรียญละ12 บาทนะคะตามนี้ค่ะ บิน เนี่ยนะคะตามนี้เลยนะคะบินที่ทำมา35 150 เหรียญนะเห็นไหมคูณ12 36 50 เหรียญคูณ12 39 150 เหรียญคูณ12 52 60 เหรียญคูณ12 44 15 บาท 43 20 บาทค่ะเนี่ยค่ะ รวมมาเป็นเงินทั้งหมดนะคะ 5,700 5,700 นี่เหรียญนี่ทั้งหมดกี่เหรียญเนี่ยดูนะ คะรวมเหรียญนะคะ300 410 410 450 456 456ก็เป็นเงิน 4,600 บาทใช่ปะ60 4,000 กว่านะคะส่วนต่างมีเท่านี้เองค่ะพันประมาณพันกว่านะคะเพราะว่าถ้า500เหรียญเนี่ยส่วนต่างก็ได้1,000อันนี้เกิน500เหรียญใช่ไหมคะส่วนต่างก็จะได้ประมาณพันนิดนึงอันนี้เขาคุ้มค่ะอย่างนี้นะคะเขาลงทุนคุ้มแต่ก็เสี่ยงนะคะเห็นไหมคะ ลงทุนนะคะส่งมาให้ป้านาถก่อนเป็นเงิน ทั้งหมดของเขา2กล่อง ประมาณ10,000 10,000เนี่ยค่าส่วนต่างเขาก็จะได้ประมาณ 2,000 2,000เนี่ยเขา10,000เขาส่งก่อนนะคะถ้าเกิดของสูญหายนะคะของไม่ถึงมือ เคลมได้แค่ 2,000 ค่ะเห็นไหมคะก็เสี่ยงนะคะเสี่ยงทุกอย่างทำมีการเสี่ยงหมดอะค่ะนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ